สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นบน แบบสองตัวซึ่งเป็นสูตรเดิม ที่ยังเข้าอยู่ครับ ก็เป็นสูตรที่ เข้าต่อเนื่อง สิบสองงวดติดเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมา คำนวณให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นสถิติที่สูตรเข้ามาครับ สิบสองงวดติดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ผลคำนวณที่ได้เด่น เก้าสี่ ครับเด่น เก้าสี่ ซึ่ง เลขที่ออกคือ สี่แปดหนึ่ง ครับ เลขที่ออก สี่แปดหนึ่ง นะครับ ก็ยังเข้าอยู่ครับก็เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับยังไม่หลุดนะในปีนี้นะครับ นี่ครับก็เข้ามานะตั้งแต่ ในงวดนี้ครับที่มันออก สี่สี่หก นะครับเป็นสูตรที่ เข้าดีนะอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่น่าสนใจครับ ได้เก้ากับสี่ออก สี่แปดหนึ่ง นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเนาะก็เข้าสามตัวเต็มๆนะครับ ซึ่งในสามงวดแรกนะสามงวดที่ผ่านมา ก็เข้าหลักร้อยนะ เข้าหลักร้อย ซึ่งในคลิปนี้ เราก็จะมานะตามกันต่อสำหรับสูตรนี้ครับ ก็เป็นสูตรที่ผมยังมั่นใจอยู่นะครับคาดว่างวดนี้มันน่าจะเข้าต่อเป็นงวดที่สิบสามเนาะ ก่อนจะไปรับชมนะครับ กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ อ่าทีนี้ อ่าท่านที่เข้าใหม่นะครับมาลองคำนวณดูที่มาของสูตรนี้กันครับว่าสูตรนี้มันเข้ามา สิบสองงวดติดจริงไหมเนาะ ยังไม่หลุดเลยครับตั้งแต่ใน ปีที่ผ่านมาเลยนะครับนี่ครับ ในปีที่ผ่านมานั้น ในงวดที่ออกมาสี่สี่หกนะครับก็เข้ามาต่อเนื่องเลยครับ ก่อนจะไปคำนวณสูตรนี้อันดับแรกเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะนำผลสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะจะมาตั้ง คำนวณให้ดูกันนะ ในสิบสี่งวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเริ่มนะตั้งแต่ในงวดที่ออกแปด หนึ่งสองนะครับถัดมาครับ สองศูนย์สองนะครับถ้าจะสองศูนย์สอง เลขที่ออกคือสี่สี่หกนะครับ อ่าทีนี้เรามาลองคำนวณที่ดูที่มาของตัวเลขกันครับว่า ในงวดแรกเนาะได้สี่กับเก้าจริงไหมซึ่งผลที่ออกสี่ สี่ หกนะครับ วิธีคิดครับนำหลักหน่วยหรือหลักร้อยสองบวกสอง เท่ากับสี่นะครับสี่นับเพิ่มไปห้าเป็นเก้า อ่าในงวดแรกครับเด่นสี่กับเก้า ผลที่ออกคือ สี่ สี่ หก นะครับผลที่ออกสี่ สี่ หก ก็เข้าที่หนึ่งร้อยสิบนะครับในงวดแรกนะครับ ต่อมาครับในงวดที่สอง ทำได้หก หนึ่งครับ ทำได้หก หนึ่ง อ่ะนำสองบวกสี่ เท่ากับหกบวกห้าเป็นหนึ่งได้หกกับหนึ่งนะครับมาตัวเนาะผลที่ออกคือเก้า ห้า หนึ่ง นะครับ หนึ่งเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็นสองงวด งวดที่สามได้ห้ากับศูนย์ครับออกเก้า เก้า ศูนย์จริงไหมในงวดที่สามครับนำ หกบวกเก้า เท่ากับสิบห้า ห้าบวกห้า เป็นศูนย์ ได้ห้ากับศูนย์ออกเก้า เก้า ศูนย์ครับ ศูนย์เข้าที่หลักหน่วยครับ ถัดมา ในงวดที่สี่ได้ศูนย์กับห้าครับ หนึ่งบวกเก้า เท่ากับศูนย์บวกห้าได้ห้า ศูนย์ ห้า ผลที่ออกคือศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ ก็ถูกเป็นสี่งวดครับ งวดที่ห้านะครับ ในงวดที่ห้า ศูนย์ บวกศูนย์ได้ศูนย์นับเพิ่มไปห้าได้ห้าครับศูนย์กับห้า ในงวดนั้นออกเจ็ด ห้า เจ็ดนะครับ ออกเจ็ด ห้า เจ็ดก็เข้านะครับ ที่หลักสิบนะครับ ถัดมาครับ งวดที่หกนะงวดที่หก เจ็ดบวกเจ็ดครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่บวกห้าเป็นเก้านะครับได้สี่กับเก้า ผลที่ออกคือห้า สี่ สี่ครับ ซึ่งมันเข้าที่สิบหน่วยครับ ถัดมางวดที่ เจ็ดงวดที่เจ็ดได้ตัวที่คือสองกับเจ็ดครับ ได้สองกับเจ็ด เจ็ดบวกห้าครับเท่ากับสิบสองบวกแต้มห้าเป็นเจ็ดนะครับเด่นสองกับเจ็ดงวดนั้นออกเก้า เจ็ด เก้าครับ เข้าที่หลักสิบนะครับถัดมา งวดที่แปดนะครับเด่นสาม แปด สามกับแปดเนาะออกศูนย์ หก สามนะครับวิธีคิด สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม บวกห้า เป็นแปดได้สามกับแปด นะครับงวดนั้นออกศูนย์ หก สาม ตัวที่เข้าคือสามครับ นี่ ถูกแปดงวดงวดที่เก้านะครับงวดที่เก้าได้เก้ากับสี่ออกสามเก้าห้าครับ ทีนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ เก้าบวก เก้าบวกศูนย์ได้เก้านำไปห้าเป็นสี่นะได้เก้ากับสี่ นะครับ ในงวดนั้นออกสามเก้าห้า เข้าหลักสิบนะครับ ถัดมา งวดถัดมาก็จะเป็นงวดที่ งวดที่ สิบนะได้ตัวเด่นคือหกกับหนึ่งออก หกศูนย์สามนะครับ วิธีคิด นำสามบวกสามเท่ากับหกบวกห้าเป็นหนึ่ง นะครับ ออกหกศูนย์สามนะครับ เข้าหลักร้อยนะครับ ต่อต่อมานะครับ งวดที่ สิบเอ็ดนะได้หนึ่งกับหกออกหกสองหกครับ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดบวกห้าเป็นหก เลขที่ออกคือหกสองหกนะครับ เข้าที่ร้อยหน่วยครับ ถัดมาครับงวดที่สิบสอง สามบวก หก ได้เก้า เก้าบวกห้าเป็นสี่ นะครับ ซึ่งเลขที่ออกคือสี่แปดหนึ่งก็ยังมีมาอยู่นะครับ ยังสูตรนี้ยังเดินต่อนะครับ เข้ามาสิบสองงวดติดเข้าหลักร้อยที่สี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสามนะครับ อ่ะก็มาลองคำนวณดูครับในงวดนี้เนาะ เลขเด่นบนจะเป็นตัวไหนนะครับ นำผลสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะในงวดนี้มาตั้งครับ สี่แปดหนึ่งนะ วิธีคิดนำหลักหน่วยงวดที่ออกหกสองหก บวกที่หลักร้อยครับหกบวกสี่ เท่ากับสิบ ได้ศูนย์เนาะตัดทุนออกไป นำพุ่งไปห้าแต้มนะครับเด่นศูนย์กับห้างวดนี้ครับเด่นศูนย์กับห้า นี่คือวิธีคิดสูตรเด่นบนนั้นที่เข้ามาแล้วสิบสองงวด เป็นสูตรเก่านะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่า นะเข้ามาสิบสองงวดติดเลยนะครับออกสี่แปดหนึ่งก็ยังมีมานะครับหนึ่งตัว อ่าซึ่งสถิติสูตรนี้ครับก็ยังไม่มีงวดไหนที่มันมาสองตัวเนาะ เท่าที่ผมทำสถิติไว้นะครับ ยังไม่มีงวดที่มันมาสองตัวคู่กันนะครับ อ่าก็ อย่างน้อย อ่าจะมีมาหนึ่งตัวครับอย่างน้อยก็จะมีมาหนึ่งตัวเนาะ อันนี้คือวิธีคิดนะวิธีคิดก็นำหลักหน่วยบนที่หลักร้อยแค่นี้นะสองบวกสองเป็นสี่ นำไปห้าเป็นเก้าออกสี่สี่หก นะครับ งวดใหม่ก็นำหกบวกสี่ เท่ากับสิบ ได้ศูนย์กับห้า นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ สิบสาม นะครับ สูตรนี้เป็นสูตร เด่นบนนะครับเด่นบน ก็งวดที่ผ่านมาเนาะได้เก้ากับสี่ ล่างออกเก้าศูนย์ก็มาทั้งบนและล่างนะครับ ในงวดนี้ครับทำได้ศูนย์กับห้า นะครับเด่นศูนย์กับห้านะครับ คิดเห็นอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าครับที่ยังเข้าอยู่เนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสามนะครับ เด่นห้ากับศูนย์นะเด่นห้ากับศูนย์ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรนี้ก็ลองนำสูตรนี้นะไปตัดชุดสามตัวบนดูกันได้นะครับกับสูตร สามตัวที่มันเข้าเนาะ อันนี้คืองวดใหม่ครับ เป็นแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนะครับ อ่ะทีนี้เรามานะเทียบดูกันครับกับสูตร เด่นสิบหน่วยสูตรนี้ชอบมาสิบหน่วยครับ งวดที่ผ่านมานะครับเด่นแปดเก้าศูนย์ห้าออกสี่แปดหนึ่ง นะครับ ตัวที่เข้าคือแปดนะครับ ตัวที่เข้าคือแปด งวดที่ยี่สิบห้านะครับ สูตรนี้นะครับใครตามสูตรนี้อยู่ได้ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด นะครับได้ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ก็ชนที่ศูนย์นะครับ ชนที่ศูนย์ งวดที่แล้วนะครับเลขที่ชนกันเยอะสุดก็จะเป็นแปดนะ จะเป็นเลขแปดงวดที่แล้วชนกันแทบทุกสูตรเลยนะครับ อันนี้คือสูตรที่ชอบมาสิบหน่วยครับ อ่ะซึ่งก็ยังมีสูตรที่ยังไม่เคยพลาดเลยนะครับ ตั้งแต่ในปีที่ผ่านมานะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมาดินสี่เก้าศูนย์ออกสี่แปดหนึ่งงวดใหม่ครับก็ได้ตัวเดิมคือสี่เก้าศูนย์ก็ชนที่ศูนย์เนาะ ชนที่ศูนย์นะไม่รู้ว่ามันจะเข้าต่อไหมนะครับสำหรับสูตรที่ได้ นะ แบบนี้นะครับ ดินสี่เก้าศูนย์นะถ้าเราเทียบกับสูตรแบบสองตัวก็ชนที่ศูนย์อีกครับ นะครับศูนย์ในงวดนี้ก็เป็นเลขที่น่าสนใจนะครับก็ชนกันอยู่หลายสูตรนะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ อ่าซึ่งผมก็ยังมีสูตรที่ได้ตัวเด่นนะสิบหน่วยสูตรนี้ก็เข้าเนาะก็เข้าทั้งสองสูตรงวดที่ผ่านมาใช่ไหมครับงวดที่ผ่านมาชนที่แปด สองสูตรชนแปดก็เข้าเนาะ ออกสี่แปดหนึ่งนะครับ สองสูตรชนกันเข้าเต็มๆนะครับ อ่าทีนี้เราก็นำนะสูตรที่ได้ศูนย์กับห้านั้นลองนำไปนะ จัดชุดสามตัวบนดูกันครับกับสูตรที่มันเข้าก็ มีสองสูตรด้วยกันเนาะ ผมก็ลงไว้ให้แล้วนะครับที่เป็นชุดสามตัวบนนะ อาจจะประมาณนี้ครับคลิปนี้ผมก็มาเป็นแนวทางมาชมกันนะสำหรับสูตร เก่านะที่ยังเข้าอยู่นะครับ วันนี้ได้สูตรกับห้านะครับ ก็ลองนำไปจับคู่เด่นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ